สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆมารับชมนะครับ งานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ นี่พื้นที่ตรงนี้นะครับ โคกหนองนาโมเดลพื้นที่ 6 ไร่นะครับหน้างานตรงนี้นะครับอยู่ที่ ตำบลพระแก้วนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆมารับชมนะครับ รายละเอียดของงานขุดนะครับ การออกแบบพื้นที่นะครับ แล้วก็โมเดลในการขุดบ่อน้ำนะครับ เป็นเช่นไรนะครับเผื่อจะ เป็นแนวทางในการขุด ออกแบบพื้นที่ของพี่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ก็ก่อนรับชมนะครับ ฝากพี่ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับ กด subscribe ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 6 ไร่นะครับ เจ้าของที่ก็ได้แบ่งทำเป็นพื้นที่โคกกับหนองซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะ ทำการขุดบ่อน้ำโมเดล 2 ลูกนะครับ ขนาดใหญ่นะครับนำมวลดินขึ้นมาทำโคก ยกระดับพื้นที่นะครับ จะไม่โฟกัสในเรื่องของการทำนานะครับ จะโฟกัสในเรื่องของการขุดบ่อเก็บน้ำแล้วก็ พื้นที่โคกพักอาศัยนะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ตอนนี้เราทำการขุดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยโดยประมาณสัก 1 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับ แล้วก็พามาชมนะครับ การขุดตรงนี้นะครับเพื่อจะเป็นแนวทางไอเดียในส่วนของการขุดออกแบบพื้นที่ของพี่ๆนะครับ แล้วก็ชั้นดินด้วยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของข้างหน้านะครับ ที่พี่ๆเห็นก็จะเป็นในส่วนของ บ่อน้ำโมเดลทรง freeform นะครับ คล้ายๆโลก ทรง infinity นะครับ แต่จะเป็น 3 ลูกนะ อันนี้ลูกที่ 1 ลูกที่ 2 ลูกที่ 3 นะครับ ก็จะ มีการโค้งเว้านะครับ อ้อมเกาะตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นพื้นที่โคกพักอาศัยตรงนี้นะครับ ก็คือเจ้าของที่เนี่ยมีโปรเจกต์ที่จะทำเป็นพื้นที่ วางแผนวัยเกษียณนะครับทำเป็นกระต๊อบน้อยๆนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะครับ เพราะว่าเส้นตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางผ่านระหว่างอำเภอขุขันธ์มาสังขะสุรินทร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นที่คนสัญจรเยอะนะครับ มีโปรเจกต์ที่จะทำร้านอาหาร แล้วก็ ทำเกษตรผสมผสานในตรงนี้นะครับ ก็จะ ไม่ใช่ที่พักอาศัยอย่างถาวรนะครับ อันนี้นะครับ บ่อน้ำตรงนี้มีขนาดโดยเฉลี่ยประมาณ 1 งานครึ่งนะครับ 1 งานกว่าๆนะครับ ก็ขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มนะครับ ชั้นดินตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชั้นดินเหนียวขาวนะครับ ดินเหนียวเนี่ยข้อดีก็คืออย่างว่าเลยนะครับ เราขุด ยังไงก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็จะไม่พังทลายง่ายนะครับ สังเกตได้ว่าผมจะขุดชั้นหน่อยนะ เพื่อจะนำดินมาทำโคกนะครับ ยกระดับพื้นที่นะครับ ความลึกตอนนี้นะครับของบ่อก็อยู่ที่4 เมตรนะครับ แล้วก็ทำการเจาะสะดือตรงกลางไปอีกประมาณอีก 2 เมตรนะครับ ก็รวมประมาณ 6 เมตรนะครับ ก็จะเป็นสะดือน้ำนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะ เป็นพื้นที่น้ำออกดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โคกพักอาศัยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำชานหรือว่าศาลาริมน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนชานบ่อก็ใหญ่นะครับ อยู่ที่2เมตรนะครับ ก็ สามารถที่จะให้ปลาเนี่ย มาพักอาศัยตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 35 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวไปข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีพื้นที่โคกโดยประมาณ2งานเลยนะครับ รวมๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ที่แคบที่สุดของพื้นที่นะครับ นี่นะครับ สังเกตเลยว่าจะเป็นดินเหนียวๆนะครับ ดินเหนียวๆแล้วนะครับ แล้วก็เฉือนหน้าดินมาใส่นะครับ เสริมหรือการขุดรักษาหน้าดินนั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ ข้อดีของดินเหนียวเนี่ยจะไม่พังทลายง่ายนะครับ อันนี้ก็คือเจอฝนมาแล้วนะครับ ประมาณ2ครั้งนะครับ ที่เจ้าของที่แจ้งนะครับ ก็ ยังคงสภาพเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นดินเหนียวนะครับ แต่ถ้าเป็นดินทรายเราจะใช้วิธีการ slope เอียงๆนะครับ อยู่ที่ ไม่เกิน 45 องศานะครับ อันนั้นก็จะเป็นรูปแบบของการขุดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะ เก็บเป็นแนวทางในการขุดออกแบบพื้นที่นะครับสำหรับพื้นที่ดินเหนียวดินทรายนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหลุมหนึ่งนะครับ นี่จะหลุมใหญ่นะครับ ก็ขุด2ชั้นนะครับ ชั้นนั้นก็จมไปแล้วนะครับ ก็เจาะเป็นสะดือตรงนี้นะครับ น้ำที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นน้ำที่ออกจากใต้ดินนะครับภูมิพื้นที่ตรงนี้นะครับ น้ำจะดีมากๆนะครับ น้ำใต้ดินจะเยอะนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะ เจาะบาดาลนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีนะครับ เมื่อเราขุดเจอน้ำใต้ดินนะครับ อันนี้ขุดแค่4เมตรนะครับ เจอน้ำบางพื้นที่นะครับ ขุด 6 7 8 เมตร ไม่เจอน้ำก็มีนะครับ เพราะว่า แต่ละพื้นที่นะครับ ภูมิพื้นที่เนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ไม่ใช่ว่าขุดตรงไหนจะเจอน้ำตรงนั้นนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็น ท่อ PVC นะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับนี่ พอเวลาน้ำเต็มตรงนี้นะครับ เต็มล้นตะพักก็ สามารถที่จะเบ่งไปข้างหลังได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โคกขนาดใหญ่อีกนะครับ นี่นะครับ เจ้าของที่ก็เตรียมที่จะเดินระบบน้ำแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำโมเดลนะครับ พื้นที่ข้างหลังนะครับ บ่อน้ำโมเดลตรงนี้นะครับ เจ้าของที่ต้องการที่จะ นำต้นไม้ไว้นะครับ แล้วก็ขุดคดเคี้ยวนะครับ คดเว้านะครับ แล้วก็นำดินขึ้นมาทำคอนล้อมนะครับ มีพื้นที่โรงเรือนปลูกผักปลูกผลไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังคงในส่วนของต้นไม้ไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เจาะเป็นสะดือลงไปนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะมีชานตะพักใหญ่ๆนะครับ เพื่อจะเอาไว้เป็นพื้นที่ ศาลาริมน้ำหรือเพาะปลูกอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของ ตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่อ้วนที่สุดนะครับ ก็จะขุดอยู่ที่ประมาณ7เมตรนะ ตรงนี้ก็เจาะลงไปนะครับ นี่นะครับ น้ำถือว่าออกดีมากๆนะครับทั้ง2บ่อเลยนะครับ เป็นน้ำที่ใสนะครับออกสีเขียวฟ้ามรกตเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าขุดเจอแบบนี้นะครับเจ้าของที่ก็สบายใจในเรื่องของการไม่ต้องเจาะบาดาลแล้วก็การ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ เพราะว่าพื้นที่แถวนี้เต็มไปด้วยน้ำนะครับพื้นที่อุ้มน้ำอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะมีกว้างมีอ้วนมีผอมนะครับกว้างอยู่ที่10กว่าเมตรเลยนะครับก็สามารถที่จะ นำกระต๊อบปลูกโรงเรือนตรงนี้ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้หมดเลยนะครับ มีตะพักมีชานนะครับสามารถที่จะให้ปลาเนี่ยขึ้นมาเล่นว่ายได้แล้วก็ ขึ้นลงสะดวกนะครับเรา ไม่ได้ขุดลึกมากนะครับโฟกัสในเรื่องของการขุดเป็นชั้นนะครับ แล้วก็เจาะเป็นสะดือเอานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับน้ำใสมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะดือน้ำนะครับเจาะลงไปนะครับสุดมือแมคโครนะครับอยู่ที่ประมาณ7เมตรนะครับ นี่นะครับชั้นดินลูกรังนะครับ เก็บน้ำได้ดีแล้วก็ไม่พังทลายด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหลังนะครับก็ทำการลอกนะครับลอก ที่นาบางๆนะครับอยู่ที่ประมาณสัก30เซนนะครับขึ้นมาทำเป็นคันนาทองคำนะครับนี่ เนี่ยนะครับคือเราไม่ต้องไปทอยดินนะครับถ้าเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปทอยดินทำคันล้อมนะครับ จะเป็นการ เพิ่มมูลค่าของงานสูงขึ้นนะครับเราลอกหน้าดินบางๆนะครับโดยประมาณสัก30เซนนะครับแล้วก็ยังคงสภาพหน้าดินไว้นะครับเพื่อจะ ไม่ให้เสียโอกาสในเรื่องของการทำนาถัดไปนะครับก็คือการไม่ต้องบำรุงดินเยอะนะครับ โดยการนำดินนะครับขึ้นมาทำคันล้อมที่นะครับ รอบพื้นที่เลยประมาณ1ไร่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปลูกต้นกล้วยรอบพื้นที่ได้นะครับแล้วก็เก็บน้ำได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เลี้ยงปลาในนาข้าวได้ด้วยนะครับเมื่อ ฤดูฝนนะครับ เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ โคกหนองนาโมเดลพื้นที่6ไร่นะครับอยู่ที่ ตำบลพระแก้ว อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะครับกับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจเข้ามาชมนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาชมได้นะครับอยู่เส้นระหว่างสังขะมาขุขันธ์นะครับ อยู่ที่ตำบลจอมพระก็จะติดถนนใหญ่เลยนะครับเข้ามาชมเป็นแนวทางได้นะครับ หรือว่าพี่ท่านไหนที่สนใจงานขุดออกแบบพื้นที่ปรึกษาสอบถามนะครับก็สามารถที่จะ โทรมาสอบถามกับผมได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับเดี๋ยวผมจะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ QR Code Line นะครับก็สามารถที่จะ แอดไลน์โทรมาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
การเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงประทานไว้ให้คนไทยทำกิน ให้ดินดีให้พื้นที่ชุ่มชื้นให้เกิดความยั่งยืนต่อเกษตรกรไทย กำเนิดโคกหนองนาโมเดล เกษตรผสมผสานจัดการพื้นที่ทำกิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในที่ดิน ให้เรามีกินอย่างเพียงพออย่างพอเพียงโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล ทำเกษตรตามศาสตร์พระราชาหนีออกจากปัญหาหนีจากความวุ่นวาย ทั้งวิกฤตโควิดทั้งภัยร้ายออกจากความวุ่นวายมาอยู่กับโคกหนองนา ทำเกษตรผสมผสานที่บ้านเรามีน้ำมีข้าวมีผักมีปลามีอาหารผลไม้ปลูกกินตามฤดูกาลมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกหนองนาโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล มีผลผลิตให้กินใช้ทุกคืนวันมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกหนองนา